ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Your Cars แหล่งรวมทุกสิ่งเกี่ยวกับยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ที่นี่เราไม่ได้พาคุณแค่ไปบนถนนเท่านั้น แต่ยังพาคุณขึ้นไปบนฟ้าเพื่อสำรวจสุดยอดเทคโนโลยีการเดินทางแห่งอนาคต วันนี้เราขอพาคุณไปพบกับเครื่องบินโดยสารที่ล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของยุคหน้า นั่นคือ Airbus A สามร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก Airbus A สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ธรรมดา แต่มันคือผลลัพธ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม เทคโนโลยีและการออกแบบเพื่อรองรับความต้องการของการเดินทางยุคใหม่ที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงหลายด้านจากรุ่นก่อน เพื่อให้ประสิทธิภาพดีขึ้นประหยัดพลังงานมากขึ้นและมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับให้แก่ผู้โดยสารทุกคน เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงโครงสร้างภายนอกที่ล้ำสมัย โดดเด่นด้วยดีไซน์เพรียวลมและปีกที่ยืดหยุ่นมากขึ้น ช่วยเพิ่มแรงยกลดแรงต้านและทำให้เครื่องสามารถบินได้ไกลขึ้นโดยใช้เชื้อเพลิงน้อยลง ตัวลำเครื่องทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาอย่างคาร์บอนไฟเบอร์รีอินฟอร์ส ซึ่งคิดเป็นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโครงสร้างเครื่องบินทั้งหมด ช่วยลดน้ำหนักรวมและเพิ่มความแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสาร Airbus A สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบายสูงสุด เริ่มจากเพดานที่สูงขึ้นหน้าต่างที่กว้างขึ้น และระบบไฟเลดปรับโทนสีอัตโนมัติตามช่วงเวลา เพื่อช่วยลดอาการเจ็ตแลกจากการเดินทางไกล ที่นั่งของผู้โดยสารมีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพิ่มพื้นที่วางขาและรองรับการเอนตัวได้ดีขึ้นในทุกชั้นโดยสาร ตั้งแต่ชั้นประหยัดไปจนถึงชั้น First Class ระบบความบันเทิงบนเครื่องบินได้รับการยกระดับอย่างมาก ผู้โดยสารสามารถใช้หน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตส่วนตัว มีภาพยนตร์เกมและบริการสตรีมมิ่งแบบออนไลน์ผ่าน Wi-Fi ความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั่วทั้งลำ ระบบเสียงก็ถูกปรับแต่งให้มีคุณภาพดีขึ้นแม้ในห้องโดยสารที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากภายนอก หนึ่งในไฮไลท์ของ เอ สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่นี้คือระบบปรับอากาศอัจฉริยะ ซึ่งสามารถควบคุมอุณหภูมิแบบโซนได้ ช่วยให้แต่ละโซนของห้องโดยสารมีอุณหภูมิที่เหมาะสมกับผู้โดยสารในส่วนนั้นๆ พร้อมระบบกรองอากาศที่สามารถกรองเชื้อโรค พี เอ็ม สองจุดห้า และไวรัสต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพให้ความมั่นใจในการเดินทางหลังยุคโควิด ในด้านเทคโนโลยีการบิน เอ สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ถูกติดตั้งด้วยระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ควบคู่กับ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์ เพื่อลดภาระนักบินและเพิ่มความแม่นยำในการควบคุม เครื่องยังสามารถตรวจจับสภาพอากาศล่วงหน้า คำนวณเส้นทางบินที่ประหยัดเชื้อเพลิงที่สุด และทำการเปลี่ยนแปลงแผนการบินโดยอัตโนมัติเมื่อจำเป็น ห้องนักบินมีการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น โดยใช้จอแสดงผลแบบสัมผัสที่ตอบสนองเร็วขึ้น และมีระบบสนับสนุนการตัดสินใจสำหรับนักบินที่พัฒนาจากข้อมูล Big Data ของเที่ยวบินก่อนหน้าช่วยลดโอกาสเกิดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดจากมนุษย์ ระบบอัตโนมัติในห้องนักบินสามารถช่วยในช่วง Take Off และ Landing ได้อย่างปลอดภัย แม้ในสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ ด้านประสิทธิภาพ Airbus เอ สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ Rolls-Royce Trent เอ็กซ์ ดับเบิลยู บี เก้าสิบเจ็ด รุ่นปรับปรุงซึ่งสามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นเดิม และยังสามารถรองรับการใช้เชื้อเพลิงทางเลือก เช่น ซาฟ Sustainable Aviation Fuel ได้ทันทีโดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรือระบบใดๆ เป็นการส่งเสริมการบินอย่างยั่งยืนในอนาคต เสียงรบกวนจากเครื่องยนต์ก็ถูกลดลงอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในขณะขึ้นและลงจอดทำให้เหมาะกับสนามบินที่มีข้อจำกัดด้านเสียง อีกทั้งยังเป็นมิตรกับชุมชนรอบสนามบินที่อาจได้รับผลกระทบจากเสียงเครื่องบิน นอกจากนั้นระบบดิจิทัลของ เอ สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่นี้ยังเชื่อมต่อกับระบบภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ สายการบินสามารถติดตามสถานะของเครื่องได้ทันที ทั้งตำแหน่งปริมาณเชื้อเพลิงอุณหภูมิของเครื่องยนต์หรือแม้แต่การสั่นสะเทือนของแต่ละชิ้นส่วน เพื่อช่วยวางแผนการซ่อมบำรุงล่วงหน้า ลดความเสี่ยงในการหยุดให้บริการโดยไม่คาดคิด ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ Airbus ให้ความสำคัญเสมอ เอ สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบแจ้งเตือนและวิเคราะห์ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นภายในห้องโดยสารอย่างละเอียด เช่นการตรวจจับกลิ่นผิดปกติควันหรือเสียงที่ผิดปกติซึ่งสามารถแจ้งเตือนลูกเรือและนักบินได้อย่างรวดเร็วเพื่อให้ดำเนินการแก้ไขทันที เครื่องบินรุ่นนี้ยังสามารถจุผู้โดยสารได้ตั้งแต่ สามร้อย ถึง สี่ร้อยสิบ ที่นั่ง ขึ้นอยู่กับการจัดที่นั่งของแต่ละสายการบิน และสามารถบินระยะไกลกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรได้โดยไม่ต้องแวะเติมเชื้อเพลิง ทำให้เหมาะสำหรับเส้นทางข้ามทวีป เช่นจากกรุงเทพมหานครไปนิวยอร์กหรือจากโตเกียวไปลอนดอน ความสามารถเหล่านี้ทำให้ Airbus เอ สามร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นเครื่องบินที่น่าจับตามองที่สุดในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นสายการบินระดับโลก หรือผู้โดยสารที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางที่ล้ำสมัยกว่าเดิม และถึงแม้ว่าเราจะเป็นช่องที่พูดถึงรถยนต์เป็นหลัก แต่เทคโนโลยีการเดินทางทางอากาศก็เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญของโลกยานยนต์ในยุคอนาคต ที่กำลังเปลี่ยนโฉมวิธีที่เราข้ามทวีปและเชื่อมต่อกันทั่วโลก Airbus เอ สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินแต่มันคือนวัตกรรมแห่งความฝันที่กลายเป็นความจริง และเป็นตัวแทนของอนาคตแห่งการเดินทางอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวเทคโนโลยีการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นบนถนนหรือบนฟ้าอย่าลืมกดติดตามช่อง Your Car เพราะที่นี่เราจะพาคุณไปทุกที่ที่นวัตกรรมพาเราไปได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ